สวัสดีค่ะชาวกลุ่มโอทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับไปกับดวงและดวงประจำสัปดาห์ ดวงประจำสัปดาห์นี้นะคะ เราจะนับเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 21 มิถุนายนถึง 27 มิถุนายนนะคะ ในสัปดาห์นี้บอกได้เลยว่าชาวกลุ่มโอมีเรื่องให้ปวดหัวอีกแล้วนะคะ ยังเป็นช่วงอาทิตย์ที่หนักมากๆสำหรับชาวกรุ๊ปโออยู่นะ ชาวกรุ๊ปโอเป็นสัปดาห์ที่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรหลาย ๆ อย่าง ค่อนข้างกระทันหันเข้ามาพอสมควรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานเพื่อนฝูงทัศนคติต่างๆนะคะ <laughs> คุณบอกเลยว่าเหนื่อยแน่นอนนะคะ ในสัปดาห์นี้ของชาวกรุ๊ปโอนะอย่างเช่นเรื่องของการงานนะคะ การงานเองเนี่ยถ้าจะหาความแน่นอนในสัปดาห์นี้เราบอกได้เลยว่ายากนะเราก็มีความยืดเยื้อในหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างอะไรที่คุณเตรียมการมาแล้วนะคะจำเป็นจะต้องยืดเยื้อออกไปรอคอยออกไปแบบกระทันหันอย่างสมมติว่าแบบเฮ้ยพรุ่งนี้จะประกาศแล้วอะไรอย่างเงี้ยในเรื่องของแบบงานว่าจะได้หรือไม่ได้หรือว่าลูกค้าจะตอบตกลงถึงเวลาลูกค้าก็ยังตอบตกลงไม่ได้นะคะยังนู่นยังนี่นะคะอะไรประมาณนี้นะคะต้องยืดเยื้อต้องรอคอยออกไปอีกการเงินก็เหมือนกันนะคะมีเข้าปุ๊บแล้วก็มีออกปั๊บนะแต่ว่ามันก็จะเป็นในเชิงที่เข้ามาแล้วก็คุณก็จะออกไปเกี่ยวกับเรื่องของการใช้หนี้ใช้สินนะคะการปิดหนี้การอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็มองว่ามันโอเคแหละแต่ถ้าถามถึงเงินเก็บเรามองว่ายากอยู่นะคะรวมถึงมันจะมีรายจ่ายกระทันหันเข้ามาด้วยนะคะกับเงินที่คาดว่าจะได้รับเนี่ยยังไม่ได้รับนะคะอาจจะต้องรอออกไปอีกแต่ถ้าคุณมีโปรเจกต์เล็กๆที่มีคนอื่นชวนทำนะคะเน้นว่าเป็นโปรเจกต์เล็กๆสั้นๆทำกับคนอื่นนะคะค่อนข้างที่จะโอเคดีคนอื่นแนะนำมาทำร่วมกับคนอื่นขายอะไรเล็กๆน้อยๆแนวแบบซื้อมาขายไปล็อตเล็กๆนะคะอันเนี้ยเรามองว่าค่อนข้างโอเคแล้วก็ทำได้อยู่นะคะหรือว่าทำในแนวออนไลน์ก็เป็นไปในทางที่ดีนะเพราะว่าคนจะรู้แล้วก็คนก็จะเห็นค่อนข้างมากนะคะการงานเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนโฉมไปจากเดิมค่อนข้างเยอะนะคะรูปแบบการทำงานต่างๆจนเหมือนแบบคุณออกจากงานอะไรประมาณอย่างนั้นเลยนะคะ ก็ยังไงอดทนหน่อยก็แล้วกันนะคะในเรื่องของการงานกับการเงินนะในเรื่องสุขภาพนะคะให้ระวังที่เกี่ยวกับมดลูกฮอร์โมนต่างๆเพราะว่าจะมีเกณฑ์ที่แบบ ต้องเบิกประกันนะคะถ้าไม่ใช่เรื่องของสุขภาพที่เกี่ยวกับฮอร์โมนนะคุณก็ต้องระวังในเรื่องที่เกี่ยวกับแบบรถราต่างๆเอาไว้ให้ดีนะคะเทคนิคทำยังไงแก้นะคะเพราะว่ามันดูที่จะเป็นปัญหาใหญ่พอสมควรในสัปดาห์นี้นะคะคุณจะต้อง ทำบุญนะคะที่เกี่ยวกับแบบปล่อยชีวิตโคกระบือปล่อยสัตว์แต่ว่าปล่อยสัตว์เนี่ยคุณก็ต้องดูให้ดีนะแบบปล่อยปลาถูกที่ไหมปล่อยเต่าถูกประเภทหรือเปล่านะคะหรือว่าการปล่อยนกของคุณมันเป็นการส่งเสริมให้เขาแบบจับพวกมันมาขังอีกหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ต้องดูให้ดีๆนะคะหรือว่าคุณจะทำโดยการที่ทำบุญกับโรงพยาบาลสงฆ์กับเด็กที่ป่วยคนที่ป่วยกับโรงพยาบาลก็ได้นะคะหรือว่าการทำประกันนะคะแบบจ่ายทิ้งก็ได้นะคะที่แบบถูกๆอะไรแบบนี้นะเหมือนเช่นแบบว่า ประกันแบบรายปีประกันโควิดนะคะอะไรอย่างเงี้ยให้แบบมันเล็กๆน้อยๆไปแล้วก็ให้ตั้งจิตอธิษฐานว่าขอให้บุญที่ข้าพเจ้าได้กระทำในครั้งนี้จงส่งผลให้ข้าพเจ้า มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแคล้วคลาดจากโรคภัยทั้งหลายทั้งปวงรวมถึงอุบัติเหตุด้วยนะคะก็ให้ขอเจาะจงไปในเรื่องของสุขภาพเลยนะคะถัดมาในเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่แล้วเรามองว่าตอนนี้ตัวคุณเองนะทางคุณนะคะจะมีคนที่มีแฟนแล้วเหมือนกันเข้ามายุ่งเกี่ยวแล้วจะเป็นความสัมพันธ์ที่ super complicate ไปเลยนะคะเพราะว่าตัวเราก็มีแฟนอยู่แล้วตัวเขาก็มีแฟนอยู่แล้วแล้วถ้าคิดว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็น feeling แบบ one night stand คุยเล่นๆเรามองว่าไม่อะมันจะยิ่งแบบซับซ้อนซ่อนเงื่อนกันเข้าไปใหญ่นะคะถ้าคุณไม่พร้อมกับความแบบคือถ้าคุณคิดว่าจะเล่นๆเรามองว่าอย่าแต่ถ้าคุณคิดว่าไม่เป็นไรหรอกแบบ โอเครับได้กับความสัมพันธ์ที่จะยาวนานนะคะเรามองว่าก็ทำได้แหละแต่ว่าความสัมพันธ์กับคุณกับแฟนเองนะคะถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้รู้เรื่องความสัมพันธ์นี้ก็ตามนะแต่เรามองว่ามันเป็นจุดที่แบบ ค่อนข้างที่จะสั่นไหวนะ <laughs> อ่อนไหว ในช่วงนี้นะความสัมพันธ์กับแฟนของคนกรุ๊ปโอเองนะคะคุยกันแล้วไม่ค่อยเข้าใจไม่ค่อยได้คุยกันไม่ค่อยได้เจอกันหรือว่าจะมีการตัดสินใจบางอย่างว่าอาจจะแบบเลิกหรือเบรกในความสัมพันธ์ปัจจุบันเกิดขึ้นนะแต่มันก็แบบเรามองว่ามันก็ยังไม่ได้เลิกขาดซะทีเดียวนะคะส่วนสำหรับคนโสดในขณะนี้ใครเข้ามาบอกเลยว่าอย่าเพิ่งไว้ใจใดๆใครทั้งสิ้นนะคะเพราะว่ามันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ฉาบฉวยก็ได้นะคะแล้วก็แบบไม่ใช่ก็ได้แหละเรามองว่ามันจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบแนวฉาบฉวยเลยอะไรเงี้ยเขาคิดว่ามาแล้วก็ไปนะคะแล้วก็ตัวเขาเนี่ยก็มีความสัมพันธ์พ่วงมาด้วยอ่ะคือความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้จริงใจมากนะคะเอาเป็นว่าอย่าเพิ่งยุ่งเกี่ยวกับใครก็แล้วแต่นะถัดมานะคะสำหรับคนที่แบบเพิ่งเลิกกันไปนะคือไม่เกิน1เดือนหรือว่ามีระยะห่างกันอยู่ในขณะนี้จริงๆเรามองว่าแบบความสัมพันธ์มันยังไม่จบสิ้นดีนะทุกคนแต่ว่ามันก็อยู่ในจุดที่ยังไม่ได้มีสถานภาพชัดเจนนะคืออยู่ด้วยกันแต่ว่า no status หรือว่าแบบว่าฉันเลิกกับเธอนะแต่ความสัมพันธ์ทุกอย่างยังเหมือนเดิมอะไรประมาณนี้นึกออกไหมยังไปมาหาสู่ยังแบบเหมือนกับห่วงทำตัวเหมือนแฟนอะแต่ก็บอกว่าแบบไม่ได้เป็นแฟนกันนะอะไรประมาณนี้ซึ่งคนที่มันจะเสียมันก็คือคุณอะเรามองว่าแบบ move on ไปก่อนดีกว่านะคะแต่ว่า move on อยู่กับตัวเองไปก่อนอย่าเพิ่งเริ่มต้นใหม่นะสักพักหนึ่งอะรอให้พ้นสัปดาห์นี้ไปก่อนนะคะถัดมาในเรื่องของครอบครัวนะคะพ่อแม่พี่น้องหรือคนที่แต่งงานแล้วในจังหวะนี้เองนะคะเรามองว่าแบบความสัมพันธ์ค่อนข้างนิ่งๆนะแต่ก็ยังมีความซื่อสัตย์ต่อกันอยู่นะคะคือแบบไม่ได้หวือหวาเหมือนคนที่คบกันมานานแล้วหรืออะไรประมาณนี้นะคะส่วนสำหรับพ่อแม่ ทุกญาติพี่น้องนะคะเรามองว่าไม่ค่อยได้คุยกันมากนักนะคะหรือว่าการคุยกันอ่ะมันอยู่ในจุดที่แบบว่าพูดกันไปก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะคะอะไรที่เราต้องการความร่วมมือความเห็นความช่วยเหลือยังไม่ได้รับนะในช่วงของสัปดาห์นี้นะคะก็ต้องสู้ทนด้วยตัวเองไปก่อนดีกว่านะคะแล้วก็เรื่องของแบบเพื่อนฝูงนะคะคนรอบข้างรอบตัวของชาวกรุ๊ปโอในขณะนี้ต่อสำหรับชาวกรุ๊ปโอนะคะเรางงมากเลยว่ามันตัดนะคะไม่เป็นไรนะคะในช่วงจังหวะนี้นะคะเรื่องของเพื่อนฝูงอะเรามองว่าจะพึ่งพาใครค่อนข้างที่จะยากลำบากนะคือหันไปทางไหนมันไม่มีใครที่จะแบบพร้อมช่วยเหลือคุณได้แต่ไม่ได้แปลว่าคนอื่นเขาไม่จริงใจกับคุณนะแต่มันอยู่ในจุดที่แบบว่าเหมือนกับคนที่เขาจะช่วยเหลือคุณก็อยู่ไกลอะและเกินเอื้อมที่เขาจะช่วยได้นะคะแต่ว่าในขณะเดียวกันนะคนบางคนถ้าเกิดว่าจะหยิบยื่นความช่วยเหลือให้กับคุณนะเขาก็หวัง ผลตอบแทนอะไรใดๆลึกๆอยู่ก็พยายามแบบอย่าเพิ่งไว้ใจใครนะคะช่วยเหลือตัวเองไปก่อนก็แล้วกันนะแล้วก็มีเกณฑ์ที่คุณจะแบบต้องอยู่ห่างจากเพื่อนฝูงที่เป็นคนสำคัญของคุณด้วยนะคะไม่ได้พบไม่ได้เจอไม่ได้คุยกันเท่าไหร่นะคะคืออย่างที่บอกไปแหละว่าไม่ใช่ว่าไม่มีคนแบบที่จะ จริงใจต่อคุณนะเพียงแต่ว่าคนที่เขาพร้อมจะช่วยเหลือคุณน่ะเขาอยู่ไกลจนเกินเอื้อมไปหน่อยเท่านั้นเองนะคะแล้วก็ถัดมาในเรื่องของโชคลาภแต่คุณยังโชคดีนะยังมีโชคลาภที่เกี่ยวกับแบบเงินลงทุนที่ลงทุนไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะคือจะมีเงินเข้ามาให้คุณได้เห็นนะแต่อย่างที่บอกนะสุดท้ายเงินที่ได้มาคุณก็เอาไปใช้กับเรื่องของแบบการปลดหนี้หรือว่าการสร้างหนี้ซะมากกว่านะคะเพราะฉะนั้นในสัปดาห์นี้จริงๆนะบอกเลยว่าสิ่งที่คุณคาดหวังไว้หวังซ้ายได้ขวาแบบคิดหวังอะไรไว้ยังไม่ค่อยเป็นไปตามนั้นนะคะยังไงอดทนซะหน่อยนะชาวกรุ๊ปโอเป็นไปได้ทำบุญหนักๆทำบุญแรงๆปังๆไปเลยนะคะแล้วก็อธิษฐานให้ตัวเองเยอะๆนะคะกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองประจำตัวคุณอยู่นะก็จะช่วยให้แบบผ่อนหนักให้เป็นเบานะคะยังไงก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับชาวกรุ๊ปโอนะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์แล้วก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ให้กำลังใจแม่หมอหน่อยก็แล้วกันนะคะยังไงครั้งนี้ขอบคุณสวัสดีค่ะ